สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆที่รักนกเขาใหญ่นกเขาชวาทุกท่านเลยนะคะ วันนี้น้องมีส่งงานหนึ่งใบมารีวิวให้ชมค่ะพี่ งานใบนี้เป็นงานอกไม้ชิงชันสองชั้นปรับสามารถถอดเล่นเสือได้สำหรับนกเขาใหญ่ยาว หนึ่งร้อยยี่สิบ นะคะ สีไม้ชิงชันที่ทางร้านมีสีประมาณนี้เลยนะคะพี่ ตัวล็อกประตูทางร้านมีให้ทุกตัวนะคะพี่ หอยหากลูกค้าท่านใดสนใจ สามารถแจ้งน้องได้เลยนะคะ น้องไม่มีบวกเพิ่ม งานใบนี้เป็นงานลวดสปริงค่ะพี่ โครงเป็นสแตนเลส คันฟาดเป็นสแตนเลสเหมือนเดิมค่ะ คันควงกึ่งหากลูกค้าท่านใดต้องการใส่สามารถแจ้งได้เลยนะคะ บวกเพิ่ม หนึ่งร้อย บาทต่อหนึ่งคันควง ค่ะงานประมาณนี้เลยนะคะพี่ๆ ราคางานใบนี้จะอยู่ที่ สองพันสี่ร้อย บาทนะคะ ราคางานขึ้นอยู่กับงานที่ลูกค้าต้องการนะคะพี่ ไม้ ลวดนะคะ ทางร้านมีทั้งงานลวดสปริง และงานสแตนเลสทั้งใบค่ะพี่ หรือจะเป็นแค่ซี่เลสก็ได้นะพี่ ราคางานไม่เท่ากันค่ะ หากเป็นไม้ประดู่ราคางานจะถูกลงนะคะ กรณีส่งไปแล้วเกิดการแตกหักเสียหายนะคะพี่ ทางร้านเคลมใบใหม่ให้ฟรีค่ะ ส่งใบที่หักกลับมา ค่ะพี่ช่องทางการติดต่ออื่นน้องขึ้นมาให้ตามนี้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ